ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ดิวจีดีดีดิว จีดีดีดิวจีดีดีดิวจี อะจีดีดีดิวเอาลูกคือมาตุ๊กตาแบบสีน้ำมันเนาะ จีดีดีดิวตะติงหน่อยอะตะติงหน่อยละอะตะติงหน่อยอะตะติงหน่อย ติงอะติอะติติงหน่อยอะตะติงหน่อยติงอะติง อาจจะจริงหน่อยอาจจะจริงหน่อยอาจจะจริงหน่อยละอาจจะจริงหน่อยอาจจะจริงหน่อยจ้ะ เจ้าชื่ออะไรเนี่ย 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 ข้ามาหาหน่อยนะ ใจ ข้ามาหาหน่อยนะ ใจใจ เหม็นตุด หันตุด เห็นด่าใครบ่ เห็นด่าใครบ่ ไปแล้วนะบ๊ายบาย มาแล้ว อะตะติงหน่อยอะตะติงหน่อยอะตะติงหน่อยนี่น้อยน้อยน้อยหน่อยหน่อยละนี่น้อยน้อยหน่อยนี่น้อยน้อยน้อย ลูกแพ้วผ้ามาตุ๊กตาเด้อ ลูกแพ้วฟินแลนด์มาตุ๊กตาเด้อบัดนี้เด้อ เอา
แล้วดูตุ๊กตาด้วยนะ
นอนกวาด ฮะ
เบิ่งตุ๊กตาบัดนี้มันเป็นตุ๊กตาหมีอันนั่นเด้
มีแค่เบียร์ ใช่ไหมแค่เบียร์ไหมนี่ มีของพี่นาริตะเลยนี่
อืม
ไป
อ๋อ ครับ อืม
เออมันสั่งบัดนี้ เห็นกล่องมันสั่งบัดนี้
เงียบกิ๊บ สวัสดีครับก่อน
เอ้ยเก่งมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม FC
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม FC ซื้อกาแฟผมหน่อยนะ ซื้อเซรั่มโตเกียวหน่อยนะ ซื้อเซรั่มโตเกียวเนี่ยเด้อ
ครับ
ครับผม 1 2 3 บัตรสวัสดีครับ1
ขอบคุณครับ
2 3
อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับไงเออ เออแล้วก็ยกขึ้นอุ้ย
โอ้ย เพียงสั่นอ้วโอ้ย
แล้วเพื่อนบอกให้พ่อเพื่อนหยุดเปล่าป่ะ พ่อหยุดพูดนะพ่อนะ
อยู่พูดละอยู่พูดละ หยุม หยุม หยุมมันยังอ่ะ หยุมมันยังอ่ะเจ้า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ